สวัสดีค่ะ ตามติดชีวิตเมียฝรั่งสวีเดน วันนี้ก็มาพบกับแมวและครอบครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้มาในวันหิมะตกมาหมานะคะ วันนี้พอตื่นขึ้นมาหิมะตกมาข้าวโพลนไปหมดเลยค่ะ และข้างนอกบ้านนะคะ ใครที่มีสัตว์เลี้ยงค่ะ ก็ต้องปล่อยให้ออกมาเดินนะคะ เหมือนแมวบ้านนี้ค่ะ เพราะถ้าขังไว้แต่ในบ้านนะคะ สัตว์เลี้ยงจะเครียดค่ะ ถึงเย็นก็ต้องปล่อยให้ออกเดินนะคะนี่บริเวณใกล้ๆกับบ้านแมวค่ะ หิมะเต็มไปหมดเลยค่ะ วันนี้พวกเราต้องมีภารกิจใหญ่กันค่ะ นั่นก็ต้องมากวาดหิมะกันหน้าบ้านนะคะ และที่สำคัญคือเราทั้งสี่คนเป็นโควิดค่ะ มีแมวคนเดียวนะคะ ที่ไม่ลงไปกวาดค่ะ เพราะว่าแมวจะดูดละอองของหิมะไม่ได้นะคะ แมวปอดชื้นอยู่ค่ะ
แล้วตอนนี้ครอบครัวเรานะคะแสนจะสนุกสุขสันต์ค่ะ ต้องช่วยกันโกยหิมะนะคะ
ทุกๆปีลุงมี่จะโกยหิมะคนเดียวนะคะ แต่ปีนี้ลุงมี่ก็ไม่สบายค่ะ แมวกับลูกชายได้สั่งซื้อตัวดูดหิมะไว้แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ค่ะ เลยต้องกวาดกันเองนะคะ
เด็กอีดอก
Ja. Kvart i fyra.
วันนี้ลุงมี่จะต้องเอารถไปเปลี่ยนล้อนะคะ เปลี่ยนเป็นล้อหน้าหนาวค่ะ สนุกสุขสันต์นะคะ นี่แหละค่ะ ครอบครัวที่ อยู่ต่างประเทศนะคะวืด
หิมะเมื่อมันตกนะคะ เราต้องโกยมันออกทุกวันค่ะ เพราะถ้าว่ามันทับถมไว้นะคะ ข้างหลังจะกลายเป็นน้ำแข็งโกยหยาและก็จะลื่นค่ะ ถ้าเราเอาแต่ข้างบนออกนะคะ ทุกๆเช้าเราก็ต้องมาโกยมันออกค่ะ ส่วนที่หลังคารถนะคะ ถ้าเราไม่ปัดออกเวลาเราเอารถออกไปขับข้างนอกนะคะ หิมะปลิวไปโดนรถเพื่อนทำให้รถคันอื่นได้รับความเสียหาย เราก็มีความผิดนะคะ อันนี้เราเลยต้องกวาดหิมะที่บนรถทุกๆครั้งก่อนออกจากบ้านเช่นกันค่ะ เราจะกวาดแต่ทางเข้าหน้าบ้านเรานะคะ บนท้องถนนเราไม่ต้องไปจัดการค่ะ เพราะอาจจะมีรถของหลวงนะคะ เข้ามากวาดให้ค่ะ นี่แค่เริ่มต้นของช่วงฤดูหนาวที่หิมะลงนะคะ และเราก็ต้องอยู่กันยาวนานไปถึงประมาณต้นเดือนพฤษภาคมเลยค่ะสำหรับที่ต้องโกยหิมะนะคะ บางปีหิมะก็จะหยุดตกประมาณเดือน เมษายนนะคะ แต่บางปีก็มีตกจนถึงต้นเดือนพฤษภาคมค่ะ แต่ละปีไม่มีความแน่นอนนะคะ แต่ที่แน่ๆเราต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมอยู่เสมอค่ะ ให้แข็งแรงนะคะ พร้อมที่จะต่อสู้กับความหนาวของหิมะค่ะ หลายๆคนก็คิดเหมือนแมวนะคะ ว่าช่วงหน้าฤดูหนาวนี้ไม่อยากอยู่เลยค่ะที่สวีเดนนะคะ อยากกลับไปอยู่เมืองไทยมาๆเลยค่ะ แต่นั่นแหละค่ะซื้อหวยก็ไม่เคยโทษสักทีนะคะ อยากถูกรางวัลที่หนึ่งสักที จะได้กลับไปอยู่เมืองไทยค่ะ ฟ้าถึงสายฟ้อทั้งหลายนะคะ ที่กำลังจะหาแฟนฝรั่งหรือกำลังเดินสายฟ้อค่ะ ถ้ายังไม่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศหลายๆปีนะคะ ให้บอกตัวเองไว้เลยค่ะ ว่านี่แหละค่ะ สิ่งที่เราจะต้องไปพบข้างหน้าแน่นอนค่ะ
กวักมือข้างบ้านมาช่วยตักกันต้น
ความหนาวเย็นค่ะ
<laughs> แกทำได้ไม่รู้นั้น
เพราะว่าถ้าเรามาอยู่จริงๆแล้วนะคะ ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่รู้ค่ะ ตอนเรายังไม่ได้มานะคะ ก็นึกฝันเห็นแต่สิ่งสวยงามนะคะ แต่การได้มาอยู่แล้วมันเป็นคนละเรื่องค่ะ
เออทำได้ทำนั้นก็บุญแล้ว เอานั้นใส่อีชันกันตะโลกันหัว เอาหูดใส่อีชันกันนะ ได้ไม่เย็นหัว ให้หม้อมันอุ่นๆไว้
โลชายแมวได้สั่งเครื่องโกยหิมะจากอินเทอร์เน็ตไว้นะคะ เดี๋ยวไว้คอยมาแลกันนะคะ ว่าใช้ดีขนาดไหนค่ะ เมื่อเครื่องมาถึงเดี๋ยวแมวจะมาโกยให้แลกันนะคะ ตอนนี้ก็ต้องใช้แรงงานในบ้านกันไปก่อนค่ะ
ห้าไม่ได้แหละน่าพอใจดีประมาณนี้แหละไปช่วยแล้ว คนนั้นหลืนกับลมมาเดียว ครับแก๊งหมาครับ
ตอนนี้แมวก็ยังไม่บายอยู่นะคะ เสียงก็จะแหบค่ะ แต่ว่าเราทุกคนไม่มีอาการไข้แล้วนะคะ ก็จะเหลือแต่ว่าเวลาตรวจก็ยังขึ้น2ขีดอยู่ค่ะ เราต้องรอจนตรวจว่ามันหายดีแล้วนะคะ ถึงจะออกไปข้างนอกหรือว่าไปทำ ภารกิจอะไรข้างนอกได้นะคะ ทุกวันนี้ก็กักตัวกันอยู่บ้านค่ะ ทั้ง4คนค่ะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวช่วงนี้ค่ะโควิดก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ก็ได้ข่าวนะคะ หลายๆพื้นที่ก็มีคนติดเพิ่มขึ้นค่ะ ที่ประเทศสวีเดนนะคะ เพราะว่าเวลาหนาวนะคะ มันก็จะระบาดขึ้น หรือเรียกว่า ฟื้นตัวขึ้นมานะคะ แต่ถ้าใครนะคะได้รับวัคซีนค่ะ อาการก็จะไม่รุนแรงนะคะ ก็อาจจะมีอาการไข้เล็กน้อยค่ะ เจ็บปวดเมื่อยตัวไม่หมานะคะ เหมือนกับที่แมวพบค่ะ อาการของแมวไม่ได้นักหมานะคะ แค่เสียงแห้งและก็หายใจไม่ออกค่ะ ส่วนตัวแมวนะคะ รับวัคซีนมาแค่3เข็มค่ะ ลุงมี่5เข็มนะคะ โลชาย5เข็มค่ะ ส่วนโลพาย4เข็มนะคะ
ตรงกลางไปปะนั้นเนี่ยตอนนี้ แม่บอกว่าปะนั้นไปปะนั้นจริงไง
อยากให้แมวทำคลิปแนวไหนนะคะ เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ